วันนี้เรามา ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายกันดีกว่าตอนนี้เราอยู่ที่สนามสวนสาธารณะ กุดจิกนะจ๊ะ เป็นการพบกันระหว่างทีมน้องฟิลน้อง
พี่เจดทำอะไร
อัดคลิปไว้ ไปกดติดตามหรือยังใน YouTube อ่ะ ใครเข้ามาดูแล้วถ้าก็ไม่กดติดตามก็ขอให้มือหงิกมืองอนะคะ ขอให้ไม่มีโชคไม่ถูกหวยไม่รวยเบอร์ เป็นการพบกันระหว่างทีม
สวัสดีค่ะ
ทีมน้องชาเขียวนะคะ อ้าวออกแล้วเหรอ อ๋อสลับ ทีมน้องชาเขียวอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็ทีมฝั่งนี้ก็จะเป็นทีมของน้องบุ๊กบิ๊ก น้องโบ๊ทหลบสิลูกน้องโบ๊ทบังมาก บุ๊กบิ๊ก คือแรงมาก ถ่ายมาพอดี นะได้เดี๋ยวกูไปถ่ายคลิปก่อน อันนี้เราจะมามัดตะสั่งนะคะ
ยังไม่ทันตายเลย
หยาดน้ำแล้วค่ะ
ยังไม่ทันถึงชั่วโมงเลยเขียวแล้ว
พี่ฟาร์มแรงมาก
โบทเธอโบท
กูหัวเราะแรงมาก
ยังไม่ตายยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเขียวแล้ว
ไอเด็กหัวเราะค่ะ
หัวเราะแรงมากกูแจ็คอะ
อาหยาดน้ำค่ะ ป้าหวีต้องทำท่าเสียใจค่ะไม่ใช่ไปนั่งหัวเราะ
เขาลืมจิตฟอร์มาลีน
โอ้โห
ตายแป๊บเดียวเขียวเลยอ่ะ
เรามาดูเกมกันดีกว่านะคะนี่ก็จะเป็นฝั่งกองเชียร์ที่มานั่งรอต่อทีมนะคะ
ตายแป๊บเดียวเขียวเลย
โบ๊ท10 12เหรออ๋อ อันนี้น้องติ๊ตตี้คนสวย โอ้ปังมากเบอร์13เออแอปดาราค่ะดาราดารา ดารา
จะถามน้องแบบตรงๆก็กลัวน้องเสียใจก็เลยแบบ แต่ว่าจะถามพี่ฟ้าก็ได้อะไรอย่างนี้
โอ้ย ฮัลโหลอีเบนมีช็อตนี้เลยค่ะในคลิปนี้เลยค่ะ ทีมบุ๊กบิ๊กก็จะนำทีมโดยน้องบุ๊กบิ๊กเบอร์5เสื้อดำนะคะตอนนี้กางเกงก็เข้างามด่างต้องดึงออกค่ะ อันนี้น้องติเป็นไลแมนนะคะ โชว์ความสวยค่ะ นู่นข้างหลังนู่นค่ะเสื้อแดงนะคะบิดแล้วบิดอีก
เอาเปลี่ยนเสื้อแล้วล่าสุด
นู่นตะกี้เสื้อเขียวชุด prelim รอบ prelim ไง อันนี้ final อันนี้ดูคลิปไปดูคลิปแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สวย YouTube กดติดตามด้วย ถ้าใครไม่กดติดตามก็คือจะแบบว่าอาภัพลักษณ์นิ้วกุดอย่างเงี้ย ใช่ เราจะกระโดดเสิร์ฟโดยน้องบุ๊กบิ๊กนะคะ โอ้ย ตายปังมาก แขนหักกันแล้วค่ะคนรับ น้องมะม่วงค่ะ มะม่วงแล้วขึ้นเหนาอ่ะ ดองนานโพดขึ้นเหนาลาขาวๆอ่ะ เสิร์ฟโดยน้องเบนจี้ค่ะ วันนี้น้องเข้ามาในธีมตุรกีนะคะดำส้ม นึกว่าอยู่ในสโมสร SCVC อะไรอ่ะ ที่บอสโควิกอ่ะ
ได้อยู่
ขอท้ากระโดดเสิร์ฟหน่อยค่ะน้องเบน
อยากอยู่แต่มันมีโอกาสแค่2 เซต
โอ้โหดูอ่ะกำลัง หุ่น
ใช่ไหม
มากเลยอ่ะอีดอกนึกว่าขากบ <laughs> โอ้โหแขนไม่แขนน่องเป็นน่องอีดอก ปุ๊กปิ๊ก หน้ากับงาหายนะลูก โอ้พัก